สยามยูไนเต็ดสตีล
อยู่น้องสมุดเปล่าโอเคครับเมื่อวานตัวของหนุ่ยที่แปะ
มันฝรั่งทอดกรอบเล
หยิบมารวมในนี้แล้ว
วิทยาลัยศรีปทุมยูนิเวอร์ซิตี้ครับ วิทยาลัยเฉยๆบริษัททู ไชโป๊หวานตาแม่บุญส่ง
ตอนนี้ครับ1 2 3
บริษัท PZ คัดสรรจำกัด บริษัททูวิชั่นจำกัด
เอามาบริจาคที่ 3-4 แพ็ค
บริษัทไว้จำกัด
บริษัทไว้จำกัด
ยำทำอยู่ไว้
สยามคูโบต้า สยามคูโบต้าลิสซิ่งจำกัด ทางรอง
1 2เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมีแขกมา1 2 3โอเคครับ
รวม
เบื้องหลังครับอันนี้เบื้องหลัง
เดี๋ยวนี้วิธีการขายกล้องดิจิตอลจะเป็นแบบนี้นะครับ
พี่บอยเอาไอ้
ถ่ายคนนั้นเก็บไว้ด้วยนะ ต้องมีล่วงสักอันนะ
เริ่มจากกล้องนี้นะไม่เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องนี้เอาวางกล้อง
มีอย่างนี้ได้ไหมครับ
เอานี้กล้องสมาชิกก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกล้องของค่าย หรือเปล่าวะ
ของค่ายหรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวท่านผมต้องไป
นะครับบรรดาทีมงานทั้งหมดเลย
ชื่อมือต้น
ทีนี้เปลี่ยนพี่ต้นเข้ามา
หน้าเลนหน้าเลน
เริ่มเอ็นแล้วครับไปเลย เมื่อย
มองข้างในในกล้อง
โอเคนับ1 2 3โอเคกลับบ้านแล้วนะ
แค่นี้หน่อย
พี่แมว หน้าที่พี่แมว
ตอนนี้เราก็ ถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือถ่ายรูปรวมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ แยกย้ายกันกลับ
ครับ กล้องครับ1 2 3 นี่นะครับ1 2 3ไม่เหรอ
เอาไม่
อย่างเงี้ยเห็นหมดเห็นรถด้วย
อย่าเพิ่งรถลุกนะเดี๋ยวต้องถ่ายวิดีโออีก รัวจนเสียวหมดแล้วเนี่ย รัวเปล่าจะได้เปลี่ยนท่า
รัวไปเรื่อย1 2 3
กี่ช็อตต่อวิจะได้การถูก
เรื่อยๆเลย เอาใหม่ เรื่อยๆเลย
1 2 3เฮด้วยนะ
1 2 3เปลี่ยนได้เรื่อย
เฮ้
พี่ออนพี่ออนพี่ออน
เอาเรื่องหรือเปล่าอ่ะ
เราแบบ
อะไรพี่
ใช่แล้วคนขึ้นไปรถ
ออส
บอกกันหนุนบอกคนขับอ่ะ เปิดไฟต่ำอ่ะพี่บอย
พี่แมว ไปละ200
นี่
บอยครับผมครับ
มีใครลืมอะไรไหมนึก
ลืมอะไรมีใครลืมอะไรเปล่า
โปสการ์ดที่เราจะเอาไปให้ทุกท่านเนี่ยเขียนความรู้สึกของเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าเป็นชาวค่ายของเราเราก็จะเรียกว่ากระจกเงาเราไปดูกันครับว่ากระจกเงาเป็นยังไง
พี่แมวไหนพี่แมว พี่แมว
ไม่มา
พี่
แมวบอกพี่เคขวดหนึ่งทำไมครับ ทำไมอ่ะขวดหนึ่งเพราะอะไร โอเคทำไม พยาน ไหนโชว์โปสการ์ดหน่อยโชว์โปสการ์ดหน่อย
นกไม่มา
โชว์โปสการ์ดหน่อยค่ะ
ลืมให้หนุ่มคนนั้นเขียน
อันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีปากกาเขียนซีดีให้แล้วก็ถ้าปากกาธรรมดาเขียน
เพื่อนมึงเขียนกับแดน
ก็จะเขียนของตัวเองแล้วส่งกลับบ้านหรือจะเขียนความรู้สึกให้
บอกแล้วบอกให้เขียน ที่บ้านไร่แล้วส่ง
ไม่ใช่
เอากล้องนี้กล้องนี้ 1 1 1 2 1 2 3โอเค
ช่วยสลายตัวหน่อย
เดี๋ยวขึ้นเขาไม่ได้
ปุ๊บ
พี่ป้อมเดี๋ยวเก็บ
หลังรถพี่ไม้คันไหนคันไหนรถพี่ไม้
ไปยืนรถยืนรถ
พี่ไม้ครับขยับป้าย
นี่อย่าบังไฟ
น้องจะหล่น
บังไฟรถบอกอย่าบังไฟรถ
นั่งดีกว่ามั่งนั่งเรียงแถวกันไปดีกว่ามั่ง
อ๋อมีอันใหม่
มาครบยัง
ได้ยังนะ ตอนนี้จะ6 โมงนะครับเรามาแวะที่บ้านไร่ซื้อ กับข้าวมื้อเย็นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปนอนที่อุทยานแห่งชาติพุเตย อันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้ตุนไปแล้วนะครับ ครึ่งท้อง
ห้ามอยู่นิ่งว่าเป็นวิดีโอ
พูดได้พูดได้พูดได้ทุกคน
ของฟรีพี่เขาให้ไม่รู้ให้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไป
ของข้างหลังเนี่ยนี่
ไปพุเตยกันต่อนะครับ
อีกไกลไหมครับ
อีกประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ไกลไหม
อากาศข้างบนเป็นไงบ้าง
หนาวครับ
แมวอยากกินกาแฟเย็นน่ะ
มาค่ะเดินมา
ทุกคนทำไมเดี๋ยวอิ่มพอดี
ชาได้ไหม
ได้
เอาดิ
เฮ้ยอันนี้เขาห้ามเอาขึ้นข้างบนนะครับ ใช่ใช่มันมีแบบเป็นถุงพลาสติก เขาห้ามเอาขึ้น หน้าเนียนไหม
พจมาน รวมมันกระจาย แซมขยับหน่อยให้น้องมานั่งอีกคนหนึ่ง
อุ้ยไอ้นุ้ย
ได้ไปเดินตลาดมา ก็อยากกินเป๊ปซี่มากแล้วก็เป๊ปซี่จังหวัดอุทัยใส่ถุงเป็นแบบนี้ครับ
มีหลอดได้ไหมมีหลอด
มีหลอดให้ด้วยนะครับที่จริงว่าจะใส่ถุงผ้ามาแล้วมัน
แรงน้อยอย่าว่าเขาสิ
ซากว่านิดหน่อยให้อภัย ใช่ไหม
ไม่มียางรัดมุมถุงเหรอฮะ
เป๊ปซี่ใส่น้ำแข็ง
เขาให้ครบแล้วเขาไม่ผิดนะเขาให้ครบแล้ว
มันผิดตรงไหนแค่ไม่มีน้ำแข็งเนี่ย
โน่นแหละ ตัวโม
เฮ้ยเข้ามาบ้านพี่ดีกว่ามั้งไปพักผ่อนบ้าง อะไร
ผู้ถ่ายข้างหน้าเลยข้างหน้า
เราก็มาอยู่ตรงแยก ที่จะเข้า อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ แต่ว่า <laughs> มีปัญหาในการเดินทางนิดหน่อย